ไม่ได้ปากกา มันเป็นไปไม่ได้ เราไปไม่ได้ ปากกา อย่าปากกา
เอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยช่วยพี่ก่อนช่วยพี่ก่อน
เฮ้ย
พี่ลำไพ
เฮ้
พี่ลำไพ
ย
อย่าปากกา
เออ
อย่าปากกา
เออ
ปากกาอย่า
เฮ้ย
พี่ส่งมาอันนี้ตัวใหม่ด้วยเดี๋ยวผมจัดการเอง จัดการมันเข้าเลยเข้าเลย
เอาเสร็จแล้วโอ้ยเอ้ยอ่า อ่า เอ้ย เอาอีหนู ใช้สติปัญญาเหนียวตัวรอดให้ได้ เอา เอ้ เอาแล้ว ไอ้แก้วไอ้ก้อน เฮ้ย
แต่เจ้าพี่ ใกล้ถึงวัดหรือยัง ได้เลย
แอบไว้พี่แอบไว้
เขาเข้ามาแล้ว
แอบไว้พี่
อยู่ในพุ่มไม้แน่ๆอยากเป็นหนังอินเดียข้ามภูเขาอะไรอย่างนี้ ได้ น้องจัดให้ค่ะ พี่
พี่พี่
จ้า
มันมาแล้ว
เห็นแน่เลย
เห็นแล้ว
เห็นจะ พี่ไพ ไม่มีว่ะ
เฮ้ย หายสงสัยตีนบังตามั้ง เป็นงูก็กัดมันตายแล้ว
ไปไหนวะเนี่ย พี่ไพ เฮ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้นชอบตื่นเต้นไม่บอกอะเนี่ย
โอ้ เฮ้ย โอ้
พี่ไพ ฮูดู
ว้าว
อินกระเดีย ที่เราพ่าย อัมมาชา
เฮ้ย โอ้โห
ฮู ดีเลย เฮมา
พี่
เฮมามาแล้วเฮมา
โอ้โห
พี่ครับ
นะ
ผมอยากละหมาด
โอ้
ครับ ผมชอบเฮม่าครับ เฮม่า
ไม่มีอ่ะ ทำไมอ่ะ เฮ้ย หรือว่า
น้องหลบ
ก็ไม่
รถทะเบียนเจ็ดกไก่ทเก้าแปดหนึ่งสี่เก้า ขยับด้วย เฮ้ย โอ้โห ทางโน้นได้ดูจอข้างหน้าเลยครับ เฮ้ยฮะ
พี่น้องพาย
หัวแทบแตก
อ้าว ไปไหนอ่ะ อยู่ไหนเนี่ย นี่เอาจริงเลยนะคือ คือ หาไม่เจอจริงๆอ่ะหาไม่เจอไม่เห็นใครเลย ไปไหนกันหมดเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะเฮมาไม่ไหวแล้วเฮมาไม่ไหวแล้วฟิลมาแล้วเนี่ย
เฮมา เฮมาไม่ไหวนะพี่ ซีมาก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ มันคันมากเลย
พี่ดูนะเดี๋ยวจับได้นะ จับทำหัวตรงนี้เลย ไม่ไหวอะ ไม่ไหว
ต้องเจอน้ำยาล้างเล็บ
เสียงใคร
เฮมา
ใคร อย่ามาก้าวก่ายถึงน้ำยาล้างเล็บของเฮมา
อีเฮมาไก่บิน
เฮมาเฮ้ย
พี่น้องไพ เนี่ยพี่จะไม่ออกมาจริงใช่ไหม เนี่ยก็ได้ ฉันไม่เจอพี่วันนี้เดี๋ยวคราวหน้านะถ้าฉันเจอพี่ตรงไหนนะไม่พูดพร่ำทำเพลงพี่จับทำหัวเลย เฮ้ย
เฮ้ย โอ้
เฮ้ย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  มึงฟังกูนะ ไปซะ ไป มันล่อนอยู่ได้
ผมก็จะไม่ได้เฮมา
ไปเฮมา